Take my whiskey
เพลง Too Sweet เนี่ยอย่าไปส่งให้คนรักนะคะ
You're too sweet for me.
ความหมายมันไม่ได้ดีอย่างที่คิดนะคะ มันเป็นการพูดประมาณว่าเธออะหวานเกินไป ภาษาไทยคืออะไรคะ เธอดีเกินไปหรือเปล่า <laughs> นะความหมายมันประมาณว่า เออ เธอก็ดี เธอก็สวย เธอก็ดูเป็นคนมีระบบระเบียบวินัยดีนะ เธอก็อยากให้ฉันใช้ชีวิตดีนะ แต่ฉันไม่ชอบเป็นแบบนั้นค่ะ มาดูความหมายเพลงกันค่ะ It can't be said I'm an early bird อืม จะพูดก็พูดไม่ได้หรอกว่าฉันน่ะเป็น early bird แปลว่าอะไรคะ เป็นคนที่ตื่นเช้าตรู่นะคะ อันนี้อย่าไปแปลว่านกก่อนเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะ early bird หรืออีกความหมายก็คือ a morning person ก็คือคนที่ตื่นเช้าค่ะ นักเรียนเป็นคนตื่นเช้าไหมคะ ถ้าตื่นเช้าเนี่ยก็พิมพ์ไว้หน่อยค่ะว่า I'm an early bird หรือ I'm a morning person ส่วนคนที่